สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสกคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆ ตัวเลขมาปังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดอีนางน้อย ต่อด้วยแนวทางของแอดอาจารย์สามารถเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางของแอดอาจารย์ชวโรจน์ด้วยพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสปูสกคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสปูสกคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดอีนางน้อยกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักสี่กับหลักห้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดสี่กับห้าผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อหลักสี่ที่ให้มาก็ได้แก่สี่สาม สี่ห้าแล้วก็สี่หกนะจ๊ะต่อด้วยหลักห้าให้ไปที่ห้าหกห้าเจ็ดและห้าเก้าจ้ะต่อด้วยตกกันเพิ่นให้ไปที่สี่ศูนย์ แปดหก เก้าสี่และเก้าห้าได้พี่น้องเด้อตกกันสี่ศูนย์แปดหกเก้าสี่และเก้าห้าวิ่งรูดสี่กับห้าเลขวินหลักศูนย์หลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกแล้วก็หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อแอวทางแอดอีนางน้อย ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดอาจารย์สามารถกันต่อได้จากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็ให้มาหางเดียวเน้นๆเนาะจ้ะสามตัวเม็ดเดียวนั่นก็คือ หกเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อหางเดียวเน้นๆหกเก้าศูนย์ชุดทองก็คือหกศูนย์หกเก้าและเก้าศูนย์จ้าหกศูนย์หกเก้าและเก้าศูนย์บนล่างวิ่งรูดเก้าจ้าบนล่างวิ่งรูดเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเอ็ดอาจารย์สามารถ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของของเอ็ดอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือแปดสองเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้ะแปดสองเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ หนึ่งกันยายนกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วซึ่งเพิ่นก็ให้ไปที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งได้อพี่น้องเด้อต่อด้วยเจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งจ้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งจ้าแนวทางแอดชวโรดแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าเพราะว่าจะเป็นแนวทางของแอดอีนางน้อย แอดอาจารย์สามารถแล้วก็แนวทางของแอดชวโรดเนาะจ้าแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า